การออกสตาร์ท สาม เกมแรกในไทยลีกของเชียงรายนะครับ พวกเขาเก็บได้เพียงแค่ สาม แต้มนะครับ แต่ว่า สอง เกมหลังสุด เชียงรายทำได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตูนะครับ จาก สอง เกมและแพ้การท่าเรือ หนึ่งต่อห้า ล่าสุดแพ้บุรีรัมย์อีก ศูนย์ต่อห้า นะครับ แฟนบอลเชียงรายคงเริ่มจะสงสัยแล้วละครับว่าซีซั่นนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ จากทีมแชมป์ไทยลีก สองพันสิบเก้า ถัดมาเพียงแค่ไม่กี่ปีทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้นะครับมันคือบทพิสูจน์สำคัญนะครับของบิ๊กฮั่นมิติติยภัยรัตน์นะครับประธานสโมสรที่คลุกคลีกับฟุตบอลเชียงรายมาตลอด แล้วก็ชาบิโมโร่นะครับกุนซือของทีม ว่าจะเรียกโมเมนตัมของทีมให้มันกลับมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับในเกมวันนี้ที่ต้องเจอกับศึกหนักเหมือนกัน บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับในวันที่เชียงรายเนี่ยต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่เหมือนเดิมนะครับแพ้ขาดมา สอง เกมติดเลยนะครับให้กับทั้งการท่าเรือ หนึ่งต่อห้า และล่าสุดกับบุรีรัมย์ที่พวกเขาแพ้ไป ศูนย์ต่อห้า ในบ้านของตัวเองนะครับมันคือการออกสตาร์ทที่แฟนๆเชียงรายก็คงไม่คิดว่ามันจะมีผลที่ขาดลอยขนาดนี้นะครับคือถ้าแพ้ก็ยังพอรับได้เพราะว่าเรื่องของเงินเนี่ยเชียงรายเองก็สู้การท่าเรือกับบุรีรัมย์ไม่ได้ในการเสริมทัพมารวมถึงสิ่งอื่นๆด้วยนะครับต้องยอมรับว่าเชียงรายเนี่ยไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังนะครับเหมือนเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนนะครับที่เคยประกาศจะทุ่มซีซั่นละ สามร้อย ล้านเพื่อจะล่าแชมป์ลีกจะไปเล่นในฟุตบอลชิงถ้วยเอเชียอย่าง เอ ซี แอล นะครับแล้วมีการเสริมนักเตะดังๆมามากมายธนบูลเกษารัตน์สุริยาสิงห์มุ้ยฉัตรชัยบุตรพรหมศิวกรเตียตระกูลพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลปฐมพลเจริญรัตนพิรมรวมถึงชินภัทรลีออกด้วยนะครับซึ่งเป็นยังบัตรในชุดนั้นแล้วก็ให้สัญญากันยาวในหลายต่อหลายคนเลยนะครับมาตอนนี้ครับนักเตะที่คว้ามาพวกเขาเนี่ยก็ได้นักเตะที่อาจจะไม่ใช่แถวหน้าของไทยลีกแล้วนะครับทั้งบรรดานักเตะไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับไม่เหมือนกับการท่าเรือครับไม่เหมือนกับ บี จี ปทุมไม่เหมือนกับบุรีรัมย์นะครับที่เอานักเตะ import ต่างชาติเป็นเกรด เอ ของไทยลีกเข้ามารวมถึงการเทรดนักเตะทีมชาติระหว่างกันนะครับเชียงรายเนี่ยก็เน้นใช้ดาวรุ่งจากสโมสรนะครับรวมถึงนักเตะที่มีเนี่ยที่เป็นแม่เหล็กนะครับเมื่อหลายคนที่ฟอร์มดีก็มักจะถูกปล่อยตัวออกไปนะครับในเคสที่ลาลาที่ผ่านมาอย่างศิวกรเตียตระกูลหรือว่าพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับก็ต่างถูกขายออกไปกันหมดแล้วนะครับต่างชาติเมื่อไปเทียบกับกลุ่มลุ้นแชมป์เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้มากนักนะครับการเจอกับ บี จี วันนี้ที่ชาบิโมโรกุนซือเชียงรายเนี่ยจะคุมทีมเนี่ยก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะครับแม้ บี จี จะฟอร์มไม่ดีเหมือนกันในช่วง สาม เกมหลังพวกเขาไม่ชนะเลยแต่นี่อย่าลืมนะครับมันคือเกมที่ต้องไปเยือน บี จี เชื่อว่า บี จี ตอนนี้พวกเขาต้องใส่เต็มแน่นอนเทกุก็เจอกระแสดราม่าอย่างหนักด้วยเหมือนกันครับก็คงจะพูดยากว่าเชียงรายเนี่ยจะไหวหรือไม่ไหวนะครับหลังจากนี้ก็ต้องรอดูรูปเกมในวันนี้กับ บี จี นะครับแต่ก็ยอมรับว่าเหนื่อยมากเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องการปลดโค้ชถ้าฟอร์มยังไม่ดีต่อไป อีกสักสองสามนัดเนี่ยมันอาจจะมีการแยกทางก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเกมนี้เชียงรายก็ต้องฝากความหวังไว้ที่สิทธิโชคกันหนูนะครับวินเนียงตุนและก็โรดิกินโยนะครับสามแนวรุกให้ผลิตสกอร์ให้ได้สำเร็จนะครับและแฟนเชียงรายคิดว่าในซีซั่นนี้ครับเชียงรายจะเหนื่อยขนาดไหนนะครับกับการแข่งขันไทยลีกที่มีโปรแกรมแน่นเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงฟุตบอลถ้วยด้วยเหมือนกันนะครับเชียงรายจะจบอันดับเท่าไหร่ครับแฟนๆคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยในคลิปนี้ครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ